เอาออกไปเสียบ เครื่องขยาย ครับขยายเสียง ครับทำเสียงตามสาย ได้
สวัสดีครับพวกผมนะครับนิวจาก KAP Network เช่นเคยนะครับนี่นะครับผมก็อยู่หน้าห้องคอร์สอบรม VoIP นั่นเองครับวันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ ว่าที่มาอบรมในวันนี้นะครับ ว่ารู้สึกกันอย่างไรนะครับ แล้วก็มีความประทับใจต่อ KAP Network อย่างไรนะครับ แล้วก็จะฝากถึงผู้ที่ไม่ได้มาเข้าร่วมอบรมอย่างไรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ Let's go ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องอบรม VoIP แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์ลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ว่าเขารู้สึกอย่างไรที่มาเรียนในคอร์สนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอสัมภาษณ์พี่ก่อนเลยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงครับที่เลือกเรียนคอร์สนี้ครับ
อ๋อเยี่ยมมากเลยครับ เปิดมุมมองสินค้าอีก product หนึ่งเลยอะ
ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าตอนแรกก็ยังอาจจะยังไม่ชัดเจนเรื่อง IP phone แต่ตอนนี้ก็คือได้ความรู้เยอะขึ้นนะครับ
ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยครับคือ
แสดงว่าตรงนี้ครับ
ในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามา
เราต้องเปลี่ยน
แล้วก็ได้ความรู้ในส่วนของการไป organize งานต่าง
ครับ
คิดว่าเอาไปใช้กับงานที่เราทำอยู่ได้ใช่ไหมครับ
มีความแบบไม่ได้นะ
ๆใช่ใช่
ลูกค้านะครับรู้สึกยังไงกับกิจกรรมแบบนี้ที่ KAP Network จัดขึ้นครับ
จริงๆแล้วดีมากเลยครับ เพราะว่าอย่างผมมาเคยคือลองสัมผัสแบรนด์อื่นมาอย่าง Grandstream Yealink
เข้าโทรออกโทรเข้าได้
แล้วก็พวก
โทรออกได้ครับ
Open Source พวก Issabel หรืออะไรเงี้ยทีนี้ก็ได้มารู้จักกับพวก Dinstar ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ดีครับ
ก็ขอให้มีบ่อยๆนะครับ ก็ได้ความรู้มาก มากเลยครับครับผม
ครับในส่วนผมก็ได้เข้าร่วมอบรมกับทาง KAP Network มาหลายหลักสูตรแล้วนะครับ แล้วก็ได้นำความรู้ตรงนี้ ไปประกอบวิชาชีพ ให้กับลูกค้าแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้รับสินค้าเนี่ย
ทำเสียงตามสาย
มั่นใจได้ว่า
ได้นะครับ
เขา มีผู้ดูแลเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ผูกขาดกับช่างนะครับ ต่อให้ช่างคนนี้ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้ว เขาก็ติดต่อกับทางเคปได้นะครับ มีบริการหลังการขายไม่เข้าใจก็มีการฝึกอบรมครับ
ครับที่ลูกค้าเลือกเรียนคอร์สนี้นะครับวิทยากรนั้นสอนเป็นอย่างไรครับ ให้ความรู้ดีหรือไม่ สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่ครับ
ดีมากครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ IP ระบบอนาล็อกครับ สามารถไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับ ตามพวกโรงแรมสำนักงานหอพักอะไรประมาณเนี้ยครับ
เอาวิทยากรได้ความรู้เลยครับ ก็คือจริงๆแล้วก็คือซื้อไปก็น่าจะทำได้เลยอะนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ให้มาก็โอเค สามารถเซตงานได้จริง ใช้งานได้จริงครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
จะฝากถึงผู้ที่ไม่ได้มาเข้าร่วมอบรมอย่างไรครับ
ครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมอบรมนะครับก็ฝากหน่อยก็ถ้ามีหลักสูตรดีๆนะครับติดตามได้ที่ Kap Network ทั้ง
ก็ ผู้ที่อบรมก็พูดง่ายๆว่าบางท่านก็ยังโน้ตฮาวยังไม่ทราบแต่สามารถอบรมปุ๊บเนี่ยสามารถมองเห็นภาพสามารถมองได้เลยว่าเอาไปใช้งานจริงได้เลย
ก็ถ้าใครนะมีโอกาสถ้าเกิดร่วมสนุกใช่ไหมฮะแชร์โพสต์ตามที่ทางแคปเขาประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ลองดูนะครับลองมาสัมผัสบรรยากาศการอบรมแบบนี้ก็ดีครับให้ความรู้ดีครับแล้วก็ฟรีด้วยนะฮะ ครับผมวิทยากรก็มีความรู้ดีครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือคอร์สอบรม VoIP นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่พลาดการอบรมหรือว่ามาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะครับสามารถติดตามกิจกรรมและข่าวสารดีๆได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage Kap Network ครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ